สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่ รักลุงตู่นะคะ
Happy Birthday นะคะลุงตู่ รักลุงตู่นะ
พวกเรารักลุงตู่ค่ะ
รักลุงตู่นะครับ
สุขสันต์วันเกิดลุงตู่ค่ะ
รักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่ค่ะ รักลุงตู่นะคะ รักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่นะ
รักลุงตู่นะคะ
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 รักคิดถึงขอบคุณเสมอและอยากเจอลุงตู่มากๆนะครับ
รักลุงตู่นะคะ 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 พวกเรารักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่นะคะ
พวกเรารักลุงตู่ค่ะ
รักลุงตู่นะคะ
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 สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่
รักลุงตู่นะคะ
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 Happy Birthday นะคะ พวกเรารักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่ค่ะ รักลุงตู่นะคะ
ครูแหม่มรักลุงตู่มากๆนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่ ขอให้ลุงตู่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจค่ะ
สิ่งใดล้ำคำใดเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐจงมาเกิดให้ลุงตู่มีความสุขสดชื่นสมหวังทุกประการนะครับ Happy Birthday
ฮักลุงตู่จัดนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
รักลุงตู่นะคะ
Happy Birthday ลุงตู่นะครับ ขอให้ลุงตู่มีความสุขนะครับ ประสบความสำเร็จ และก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ เอช บี ดี ครับ
ลุงตู่มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆรักลุงตู่มากๆค่ะ
ตู่ทำให้คนจนๆอย่างพวกเรามีอยู่มีกินนะคะ ขอบคุณลุงตู่มากค่ะ
เรารักลุงตู่นะคะ สุขสันต์วัน
รักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่นะครับ
รักลุงตู่นะคะ ขอให้ลุงตู่มีสุขภาพแข็งแรง สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ช่องกบมโนนะครับ ขอ Happy Birthday ลุงตู่ ขอให้ลุงตู่มีความสุขมากๆนะครับผม
รักลุงตู่นะคะ
หนูรักลุงตู่นะคะหนูรักลุงตู่นะคะ รักลุงตู่นะคะ สวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่ ขอให้ลุงตู่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
รักลุงตู่นะคะ
Happy Birthday นะคะลุงตู่ ขอให้ลุงตู่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
สุขสันต์วันเกิดลุงตู่ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
รักลุงตู่ขอให้ลุงตู่มีความสุขมากๆนะคะ
นะครับ
รักลุงตู่ ขอให้ลุงตู่มีความสุขมากๆนะคะ
นะครับ Happy Birthday นะคะลุงตู่ รักลุงตู่ค่ะ
รักลุงตู่นะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักลุงตู่ครับ รักลุงตู่
รักลุงตู่นะครับ
Happy Birthday ลุงตู่ด้วยนะครับ จบแล้วครับ
ครูขออนุญาตเป็นตัวแทนที่จะกราบและกล่าวคำว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านองคมนตรีว่าลุงตู่ของพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนทั้งที่อยู่ในคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ขออนุญาตนะคะอวยพรด้วยคล้ายวันเกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบารมีของในหลวงทุกพระองค์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองให้ลุงตู่มีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่ลุงตู่ทำให้กับประเทศไทยทำให้กับชาติทำให้กับพวกเราพวกเราจะจดจำไว้และขอให้ลุงตู่อยู่เป็นกำลังใจพวกเราตลอดไปตราบนานเท่านานค่ะ Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่พวกเรารักลุงตู่มากๆเลยค่ะ
รักลุงตู่นะคะ
รักลุงตู่นะคะเรารักลุง
รักลุงตู่นะคะ
Happy Birthday ลุงตู่นะครับขอให้ลุงตู่มีความสุข
สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงตู่ ขอให้ลุงตู่มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจ
ความสุขสดชื่นสมหวังทุกประการนะครับ Happy Birthday.